ฮัลโหลค่ะ กดให้แล้วนะคะจ้า สวัสดีค่ะ ป้าคำสาย สวัสดีค่ะฮัลโหล ดีใจนำลุงพล เนาะจ้ายายจ้าจ้า ก็ดีใจกับลุงพล ป้าด้วยค่ะค่ะค่ะ <coughs> ฮัลโหลยินดีกันทั้งกกอกจ้า ยายไพศาลนะคะ กดให้แล้วจ้าจ้า สวัสดีค่ะแม่คำใส จ้า เสียง เหรียญทอง เจียง เหรียญทองจ้าดีใจ กะลุงพล นะ ป้าคำใสจ้า หมูทองจ้าหัวใจ3ดวงค่ะสติกเกอร์นี้เขาให้แค่3ดวง3อันนะคะถ้าเกินนั้นเขาจะไม่ให้เรานะคะ ก็ ขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบใจล่วงหน้านะคะขอให้ส่ง3อันนะคะอย่าส่งเกินนะคะสวัสดีครับป้าคำสายจ้า ฮัลโหล จ้าขอขอบใจมากๆนะคะเราก็ไปดูลุงพลอีกเนาะ เราไปดูลุงพลนะคะก็ข้าวปุ้นก็มาแล้วนะคะ <coughs> ก็ไปดูลุงพลอีกค่ะ ก็เหนื่อยก็กลับมานะคะ กลับมานั่งที่ร้าน
ดูดีไหม เอ้เบียร์หมดยังวะ ฮะ เบียร์ <laughs> ผมจะกินเบียร์พี่เหรอ
มันทำให้พี่โอสว่างขึ้นเลย
โอ้ดูออร่าขึ้นเลยไหม นี่ถ้าพี่ขับเบนซ์มานี่จะออร่ากว่านี้ เฮ้ย BM ไม่ใช่เบนซ์
0882นะคะ
หัวหรืออะไร
ป้ายทะเบียน
ดี
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
นี่ลุงพลก็
ถอยสบายสบายเลยกันนี่ ฮะ โอ้ อันคันเก่ายังจ่ายงวดรถไม่หมดเลยครับ นั่นแหละครับ
สวยมากนะคะสวยมากเลย
เทปูนให้มันลาดไปหน่อย
พี่โอบอกจะกินอะไรนะฮะ FC คนที่ชม
ครับบอกมาเลยครับอยากกินอะไรครับ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับผม
เลี้ยงขนมจีนครับ ครับ
นี่นะครับก็เป็น
ต้องชม
088
ไม่เป็นไร
ดีใจ
2 นะครับ
ครับไม่เป็นไรครับแล้วแต่คน
กับลุงพลเนาะ
ก็ดีใจกับลุงพลด้วยนะครับที่
ชอบลุงก็ชอบรถตู้นะแต่พี่อ๋อก็ชอบรถบัสไปกันนะ
ลุงได้น้องใหม่มานะครับ
ลุ ง
มากินนมจีนกันนะครับ
ของผมอ่ะ สองประตู
นะครับผมขอบคุณนะครับ
แปดหน้าต่าง
10 กว่าหน้าต่าง
18หน้าต่างเฮ้ย18ที่นั่ง
วันนี้รับรถเรายังไม่กินของ
เส้น
กินเส้นไปก่อน
อ๋อ
ตกลงดีไหมหรือยังไง
อันนี้อารมณ์ดีนะครับนี่นะครับ
อ่ะ เอาเลยครับ
นะลุงอนุญาตแล้วลุยเลย
ขนมจีน
กินเลย
แต่เรากินได้
ลุงอนุญาตนะครับแล้วลุยเลยนะครับ
โอ้อะไรไหลช่องนี้
เดี๋ยวรอให้
เอ๊ะยังไง
ฮะ
โอ้ยพี่รัก
นายจะกินอะไรนาย
พี่
ไปเปิดเบียร์ป่ะเอากุญแจพี่ไปเปิดเบียร์ในตู้เย็นมาคนละขวดได้ป่ะ
ฮะ
โอ้ยหมุนแล้วค่ะ
นะครับ โอ้พี่รักเขาสวยทุกวันอยู่แล้วครับ
โอ้ยเอาไม่เอาแบบเป็นลังเลย แบบเป็นลังเลย
ใส่เสื้อสีนี้นะขึ้นเลย
บุกไปมาเป็นลังเลยป่ะ
เดี๋ยว กลับก่อนนะคะมันหมุนค่ะ เน็ตไม่ถึงค่ะ กลับก่อนค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเอาเนาะ กลับก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ดูทางนี้นะคะเพราะว่าเน็ตมันไม่ถึงค่ะ เน็ตมันไม่ถึงนะคะก็ดูหน้าบ้านลุงพลก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะป้าคำใสไปถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสนี่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเสนียดจังไรออกไปให้หมด ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้รวยเงินรวยทอง หัวใจน้อยๆขอให้สุขสบาย ทุกคนนะคะ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะคะขอบคุณมากๆขอบใจหลายๆ นะคะ ถ้าเอาไปแล้วก็เน็ตมันหมุนค่ะ ก็เลย ป้าคำใสก็จะไปถ่ายคลิป แป๊บหนึ่งได้คลิป อันนี้ก็ได้5 นาทีเหลืออีก3 นาทีนะขอเวลา3 นาทีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอย่าทิ้งป้าคำใสนะคะ
พอยังได้ถามเลย ไปเส้นไหนบอกไปนาแก
นะคะคุณไทยนะคะต้องเลี้ยงฉลองกันด้วยค่ะนี่นะคะกำลังเลี้ยงฉลองขนมจีนนะคะ
ผมไม่ได้ตามไปเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าลุงจะไปวังเยี่ยมมานาบอกผมก็เลยไม่ได้ตามไป
ได้สมศรีพุ่มไพร หัวใจพลังบวกมานะคะ
เห็นที่ทางโค้งนั่นเนาะ
ใช่
ขอบคุณค่ะคุณเล็กนะคะขอแสดงความยินดี
ฝนตกพอดีตรงนั้น
ครับ
ด้วยค่ะลุงพลป้าแตนนะคะคุณไทยหัวใจมา
มานาบอกลุงจะเลยไปวังเยี่ยมเลยก็เลยไม่ตามไปเลย
คุณนิชาชาแนลนะคะจิตไป
ก็มันมืดไป เพราะถ้าเข้ามานี่ก่อนมันไม่มืด
ครับ
แต่ถ้าไปนู่นมันจะมืด
ใช่
ไม่อยาก
อันนี้ลุงกำลังกินขนมจีนอยู่นะคะ ลุงก็กินขนมจีนอยู่นะคะ ขอให้ลุงมีความสุขความเจริญนะคะ
ได้หรือยังพ่อผู้ใหญ่ ลุงรับหน่อยค่ะเจ้าของขนมจีน เหลือ <laughs> 3% แบตพ่อผู้ใหญ่
สุดใจหัวใจพลังบวกมานะคะ คุณมานา
ฮัลโหลครับ
หัวใจพลังบวกมานะคะ
สวัสดีครับ
ดีใจกับคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ
หัวใจมานะคะ
ได้ยินอยู่
ฮัลโหลครับ
น่าจะเป็นที่เบอร์พ่อละ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นะคะขออนุญาต ขออนุญาต
จ้ะจ้ะ เหลืออีกหน่อย
นั่นติดต่อไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
เหลืออีกสอง
พ่อ
ฮัลโหลครับ
เราติดแต่ท่านนะครับ
บันจัน
กันไปครับ
ดีใจกับลุงนะคะ
คนดีย่อมได้ดีขอให้ดียิ่งไป
คุณสารยิ้มมาหัวใจมานะคะคุณแพนด้าด้วยนะคะ
เป็นที่เน็ตพ่อนั่นแหละ
คุณนิดาดีใจกับลุงป้านะคะ คุณ
ปิดเสียงไหมครับปิดเสียงก่อนก็ได้นะครับขออนุญาตปิดเสียงนะครับ FC ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปิดเสียงก่อนให้ลุงคุยโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณขอบคุณค่ะขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ก็ <coughs> สวัสดีค่ะ แล้วก็มาตรงร้านดีกว่าเนาะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ